ปัจจุบันในปี สองพันยี่สิบ ยังน่าซื้อมาใช้ไหมต้องบอกเลยว่าเป็น iPhone อีกรุ่นหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้ซื้อมาใช้งานกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่อง เอ็มซ่า Channel นะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้นะครับ หลังเวลา สิบแปดนาฬิกาได้เวลาที่เราจะมาอัปเดตราคาของ iPhone กันแล้วนะครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับ ข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone ไม่ว่าจะเป็นการลดราคาทั้งเครื่องเปล่า แล้วก็เครื่องพร้อมโปรนะครับ ช่องของเราจะมีมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้ดูกันเป็นประจำทุกเดือนนะครับสำหรับ iPhone ทุกรุ่น รุ่นไหนลดราคา รุ่นไหนมีโปรโมชั่นน่าสนใจที่สุดเราก็จะนำมารีวิวให้กับทุกท่านได้ดูกันนะครับสำหรับคนที่สนใจข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับหรือว่าอยากจะซื้อ iPhone ท่านสามารถติดตามได้ที่ช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับสำหรับคลิปวันนี้ผมมี iPhone อยู่หนึ่งรุ่นนะครับที่จะมาบอกถึงโปรโมชั่นสำหรับเดือนเมษายนเดือนหน้าร้อนแบบนี้นะครับซึ่ง iPhone ที่ผมจะนำมาบอกโปรโมชั่นวันนี้ก็จะเป็น iPhone 8 นะครับ iPhone อีกรุ่นหนึ่งที่มีขนาดหน้าจออยู่ที่ สี่จุดเจ็ด นิ้วนะครับมีให้เลือกอยู่สามสี ถามว่าสเปคปัจจุบันในปี สองพันยี่สิบ ยังน่าซื้อมาใช้ไหมต้องบอกเลยว่าเป็น iPhone อีกรุ่นหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้ซื้อมาใช้งานกันนะครับในเรื่องของสเปคในเรื่องของการเล่นเกมในเรื่องของการถ่ายรูปเมื่อเทียบกับราคาในเดือนเมษายนแล้วบอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้มีการลดราคาลงมาให้อยู่ในระดับที่ถือว่าไม่แพงมากนะครับเพราะว่าอีกไม่นานก็จะมีการเปิดตัวในส่วนของ iPhone เก้า หรือว่า iPhone เอส อี สอง นั่นเองนะครับราคาของ iPhone 8 ก็เลยมีการปรับลดราคาลงมาเรื่อยๆเดี๋ยวในวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเราจะมาดูราคาเครื่องเปล่าเครื่องเปล่าก็คือเครื่องที่ใส่ได้ทุกซิมนะครับไม่ว่าจะเป็นรายเดือนหรือว่าเป็นเติมเงินแล้วก็อุปกรณ์มีมาให้ครบนะครับส่วนอีกแบบหนึ่งก็เป็นการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับหรือว่าเครื่องติดโปรนั่นเองเริ่มต้น ห้าพันสามร้อย บาทซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันเลยนะครับเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่ากันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 8 อัปเดตล่าสุดวันนี้วันที่ เจ็ด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดูกันที่เว็บไซต์แรกนะครับเป็นของเว็บไซต์ Lazada ซึ่งตอนนี้ถ้าเราอยากจะซื้อ iPhone ผมก็แนะนำให้สั่งเป็นแบบออนไลน์นะครับช่วงนี้เขาก็รณรงค์ให้เราอยู่บ้านกันเพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากจะซื้อ iPhone ใหม่นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ผ่านลิงก์ที่ใต้คลิปจากช่องของเรานะครับมีอยู่ครบทุกรุ่นสำหรับ iPhone 8 รุ่นความจุ หกสิบสี่ กิกเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับประกันศูนย์ Apple หนึ่ง ปีเต็มจากราคาปกติ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท Lazada ลดราคาให้เหลือ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้หรือว่าจะผ่อนชำระก็ทำได้นะครับผ่อนสูงสุด สิบ เดือนจ่ายเดือนละ หนึ่งพัน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้น ก็สามารถซื้อ iPhone 8 ได้แล้วนะครับ ซึ่งสินค้าก็จะเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน เงื่อนไขการเปลี่ยนคืนเป็นไปตามที่ Lazada กำหนด มีประกันของศูนย์ Apple หนึ่ง ปีเต็ม มีปัญหาอะไรก็เอาเข้าซ่อม หรือว่าเอาเข้าเคลมที่ศูนย์ของ Apple ได้ทั่วประเทศ ใครที่สนใจนะครับ iPhone 8 ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สามารถกดดูรายละเอียดหรือว่าสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิป นี่เป็นราคาสำหรับร้านแรกนะครับ ส่วนร้านที่สองเป็นของเว็บไซต์ Shopee นะครับ หรือว่าแอป Shopee นั่นเอง iPhone 8 เป็นเครื่องโมเดลไทยนะครับ เครื่องศูนย์ไทยประกัน หนึ่ง ปีเต็ม จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท Shopee ลดราคาให้เหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นี่เป็นราคาสำหรับความจุ หกสิบสี่ กิก ตอนนี้สินค้าก็เหลือน้อยแล้วนะครับ มีจำนวนจำกัด ถ้าใครอยากจะซื้อจริงๆ ดูคลิปนี้จบต้องรีบสั่งซื้อได้เลยนะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิป ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท iPhone 8 จาก Shopee นะครับ ส่วนเว็บไซต์ที่สามนะครับ หรือว่าร้านที่สามเป็นของร้าน Banana ไอ ที ก็สามารถสั่งออนไลน์ได้เหมือนกันนะครับ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท Banana ลดเหลือ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ประหยัดเงินเราไปถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากจะซื้อวันนี้ก็ส่งให้ฟรีทั่วไทยเลยนะครับ แล้วก็ยังมีบริการรับสินค้าที่สาขาใกล้บ้านท่าน เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน เงื่อนไขการเปลี่ยนคืนเป็นไปตามที่ Banana กำหนดนะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจก็สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนกันนะครับ สำหรับ iPhone 8 ความจุ หกสิบสี่ กิก หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้น เป็นราคาที่ถูกที่สุดแล้วนะครับในเดือนเมษายนสำหรับเว็บไซต์ Banana ไอ ที นี่เป็น สาม เว็บไซต์หลักนะครับที่มีการลดราคา ส่วนคนที่ไม่มั่นใจนะครับ หรือว่าอยากจะสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์ Apple ก็ราคาจะประมาณนี้นะครับสำหรับ iPhone 8 รุ่นความจุ หกสิบสี่ กิก ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท นี่เป็นราคาที่เราสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์ของ Apple นะครับ ซึ่งเขาก็จะจัดส่งให้เราถึงบ้าน มีให้เลือกอยู่ สาม สีนะครับ สี Rose Gold สีเงิน แล้วก็สีเทา Space Gray ท่านชอบสีไหนก็เลือกซื้อได้เลย ซึ่งนี่เป็นราคาเครื่องเปล่าทั้งหมดนะครับ ที่ทางช่องของเราได้คัดเลือกมาให้กับทุกท่านได้ดูเพื่อใช้เป็นข้อมูลในการซื้อ iPhone 8 นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรกันบ้างนะครับ เริ่มต้นดูกันเลยที่ค่ายแรกเป็นของค่าย TrueMove H สำหรับ iPhone 8 มีขายอยู่ สอง ความจุนะครับ ก็คือ หกสิบสี่ แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิก มีให้เลือกอยู่ สาม สีนะครับ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท นี่เป็นราคาสำหรับความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปร เป็นโปรแบบย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ซื้อได้ในราคา หกพันเจ็ดร้อย บาท ช่วงนี้เราสามารถสั่งซื้อผ่านไลน์ได้นะครับ ซึ่งรายละเอียดต่างๆ ถ้าท่านอยากจะสั่งซื้อจริงๆ ก็กดดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิป เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้สำหรับการสั่งซื้อผ่านไลน์ของค่าย TrueMove H นะครับ ส่วนรายละเอียดของโปรอินเทอร์เน็ตทั้งหมดที่จะมีให้เราเลือกก็จะมีอยู่หลายโปรเลยนะครับ เริ่มต้นดูกันที่แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพั พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน สามารถซื้อ iPhone 8 ได้ที่ราคา หกพันเจ็ดร้อย พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สามพันห้าร้อย บาท รวมจ่ายก็ประมาณ หนึ่งหมื่น กับ สองร้อย บาทนะครับ มีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน สำหรับค่าโทรของโปรนี้ให้มา หนึ่งพันสองร้อย นาทีนะครับ ส่วนตรงกลางเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ก็ซื้อ iPhone 8 ได้ที่ราคา เจ็ดพันเจ็ดร้อย พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สามพัน บาท รวมจ่ายทั้งหมดก็ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาท มีสัญญา สิบสอง เดือนนะครับ ค่าโทรของโปรนี้ให้มาโทรทั้งหมด แปดร้อยห้าสิบ นาที ส่วนโปร หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ก็ซื้อเครื่องได้ราคา แปดพันเจ็ดร้อย นะครับ จ่ายล่วงหน้า สองพันห้าร้อย บาท มีสัญญาในการใช้งานทั้งหมด สิบสอง เดือน ค่าโทรสำหรับโปร หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทให้มา หกร้อยห้าสิบ นาที ซึ่งอินเทอร์เน็ตของทุกโปรนะครับ สามารถเล่นได้ไม่อั้นแล้วก็ไม่ลดสปีดที่ความเร็วสูงสุดถึง สามร้อย เมก ในส่วนของการเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็เชื่อมต่อได้ไม่อั้น นี่เป็นโปรโมชั่นสำหรับอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับ ส่วนโปรที่มีราคาถูกก็มีมาให้ดูเหมือนกันนะครับ โปร แปดเก้าเก้า ซื้อ iPhone 8 ได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพัน นะครับ รวมจ่ายก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท มีสัญญาในการใช้งานทั้งหมด สิบสอง เดือน อินเทอร์เน็ตสำหรับโปรนี้ให้มา ยี่สิบแปด กิกนะครับ ที่ความเร็วสูงสุด สามร้อย เมก เมื่อเราใช้งานไปจนครบ ยี่สิบแปด กิก อินเทอร์เน็ตก็จะช้าลงนะครับ ส่วนค่าโทรนั้นให้มา สี่ร้อย นาที แล้วก็โปรรายเดือนถูกที่สุดนะครับ เป็นรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ก็ซื้อ iPhone 8 ได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ จ่ายล่วงหน้า หนึ่งพันห้าร้อย บาท มีสัญญาใช้งานก็คือเหมือนกันเลยนะครับ สิบสอง เดือน สำหรับอินเทอร์เน็ตก็ให้มาน้อยหน่อยนะครับ ก็เพียงแค่ สิบแปด กิกเท่านั้นที่ความเร็วสูงสุด สามร้อย เมกเหมือนกันเลย ส่วนค่าโทรให้มา สามร้อย นาที นี่เป็นโปรโมชั่นสำหรับค่ายแรกของ iPhone 8 นะครับ เริ่มต้น หกพันเจ็ดร้อย บาทของค่าย True Move H ใครสนใจก็ไปหาซื้อกันได้ที่ True Shop ทุกสาขา หรือว่าจะสั่งผ่านไลน์ก็ได้นะครับ ส่วนค่ายที่ สอง สำหรับการซื้อ iPhone 8 เป็นของค่าย AIS นะครับ เป็นโปรโมชั่น AIS Hot Deal สำหรับ iPhone 8 มีขายอยู่ สอง ความจุนะครับ หกสิบสี่ กิก ขายราคาเครื่องเปล่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ขายราคาเครื่องเปล่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับ ราคาเริ่มต้น ห้าพันสามร้อย บาท แต่ว่าถ้าเราย้ายค่ายมาได้รับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาท ก็จะเหลือ สี่พันสามร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของโปรโมชั่นกันสักนิดนึงนะครับ ของรุ่นความจุ หกสิบสี่ กิก ด้านบนสุดเป็นโปรรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา เก้าพันห้าร้อย พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันห้าร้อย บาท ส่วนโปร แปดเก้าเก้า ซื้อเครื่องได้ราคา แปดพันสามร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพัน โปร หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท ซื้อเครื่องได้ราคา เจ็ดพันสามร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันห้าร้อย บาท แล้วก็โปร หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซื้อเครื่องได้ราคา หกพันสามร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สามพัน นะครับ ส่วนโปรสุดท้ายซื้อได้ถูกที่สุดก็เป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพัน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซื้อเครื่องได้ราคา ห้าพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะครับ พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย สามพันห้าร้อย บาท ก็เป็นอีกโปรโมชั่นหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับการซื้อ iPhone 8 นะครับ เริ่มต้น ห้าพันสามร้อย บาทเท่านั้นสำหรับรุ่นความจุ หกสิบสี่ กิก ส่วนความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ซื้อได้ถูกที่สุดเริ่มต้น เจ็ดพันสามร้อย บาทนะครับ เป็นโปร หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน แล้วก็ยังมีราคาพิเศษสำหรับเครื่องเปล่านะครับ แบบเติมเงินจากราคา หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ลดเหลือ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทสำหรับรุ่นความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ใครสนใจนะครับก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ เอ ไอ เอส Shop หรือว่า Television Shop ใกล้บ้านท่าน ส่วนค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อ iPhone 8 นะครับ เป็นของค่าย ดี แท็ก มีขายอยู่เพียงแค่ หนึ่ง ความจุนะครับ ก็คือ หกสิบสี่ กิก ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ราคาเท่ากันกับทางด้านเว็บไซต์ Apple เลยนะครับ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรมีให้เลือกอยู่หลายแบบเลยนะครับ เริ่มต้นดูกันที่โปรแรกนะครับ เป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ก็ซื้อ iPhone 8 ได้ที่ราคา แปดพันสองร้อย บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สามพันห้าร้อย นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า บาท ส่วนโปร หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท ก็ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันห้าร้อย บาท รวมจ่ายทั้งหมดก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท ประมาณนี้นะครับ แล้วก็โปร แปดเก้าเก้า ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพัน รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่เราไปรับเครื่องก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสี่สิบ บาท แล้วก็โปรสุดท้ายรายเดือนถูกที่สุดนะครับ รายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ก็ซื้อ iPhone 8 ได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ รวมจ่ายก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยห้า บาท ซื้อวันนี้มีประกันให้อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ ส่วนด้านล่างจะเป็นสำหรับลูกค้า ดี แท็ก ที่ใช้ ดี แท็ก รายเดือนมาแล้วอย่างน้อย สิบสอง เดือนขึ้นไปนะครับ สามารถรับสิทธิพิเศษนี้ได้ ซื้อ iPhone 8 ได้ในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย เป็นโปร แปดเก้าเก้า นะครับ โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้า เตรียมเงินไปเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ก็สามารถเป็นเจ้าของ iPhone 8 ได้แล้ว มีสัญญาในการใช้งานทั้งหมด สิบสอง เดือน ท่านชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นได้เลยนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นโปรโมชั่นทั้งหมดสำหรับ iPhone 8 ในเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็เครื่องพร้อมโปรนะครับ ท่านชอบแบบไหนก็เลือกซื้อแบบนั้นได้ แต่ถ้าให้ผมแนะนำก็ให้สั่งซื้อออนไลน์นะครับ เขามีบริการจัดส่งให้เราฟรีถึงบ้าน ชอบร้านไหนก็เลือกร้านนั้นได้เลย ส่วนวิธีการสั่งซื้อก็เข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้ตรงความคิดเห็นด้านบนสุด จะมีในส่วนของ iPhone 8 จากทุกร้านค้า แล้วก็มีสรุปราคาของ iPhone ทุกรุ่นมาให้ทุกท่านได้สั่งซื้อกันด้วยนะครับ สุดท้ายก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องเรามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มารีวิวให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้า สวัสดีครับ